กลุ่มปิด
ก็จะเป็นเหมือนลำวง
นางรำสามนางรำ40 คน
อยากไปดูหน้างานจังเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวอัปเดตเนาะ ขอวางแผนนิดนึงนะ
มาได้แต่พี่ดูบัง
สแตมเมื่อคืนเลิศไหมทุกคนสแตมเลิศบอพี่น้อง COMMENT มาดู พ่อจะเป็นปูเป็นปลาได้บ่ในบริษัทได้บ่
พี่จะบอกน้ำได้ไหมคะ
ดูแล้ว
เขาต้องสร้างข่าวอยู่ปะ
เอาเลย ข้าวผัดเอาข้าวสวย
อิ่มแล้วเนี่ย
อ๋อผัด
มีใครเอาข้าวอีกไหมคะ แต่ว่ามันจะเป็นกลับใช่ไหมตอนนี้ เอาไหมล่ะ
เอาจานเล็กก็ได้เอาจานเล็ก
เอาจานเล็กเนาะ
ข้าวผัดใช่ไหม
ค่ะ
เอาจานเล็กครับ
ตอนนี้คือเพจหรอ
เบนซ์กุ้งเต็มจานเลยนะ
ต้องตื่นค่ะเร็ว
มันที่แบบเนเซ่เคฟซี
ตำมะละกออร่อยมาก
ข้าวผัดจานอะไรคะ เอารวมหรือปูคะ
ปูจ้า
ปูค่ะข้าวผัดปู และ
โตเกียวมิวสิกได้มาอะไรกันทุกคนเมื่อคืนบอสปลื้มอันนี้ไม่ใช่ตกน้ำปะ ไปใส่
อุ้ยเอาไปเอาขาไปแตะทะเลมา
โอ้
นั่นสวยมากเลยนะแม่
สาวทะเล เมื่อคืนเด็กๆพากันเก่งมาก ชื่นชมทุกฝ่ายฝ่ายคอสตูมก็เลิศนี่ไงเสื้อลายคอสตูมเห็นไหมน่ะ บางคนอยากเห็นหน้าคนหาเสื้อผ้า
นี่ว่าก็ดีเขาทำดีนะเขาโอเคมากเลย
ทำดีไหม ถึงแม้จะแก่เนาะ
ก็ทำอะไรดอก
ต้องยกความมีความชอบให้พี่เดี่ยวและแม่แซมไปเลือกชุดเลือกเสื้อผ้าอยู่ที่กรุงเทพทุกคน
ขอบคุณนะคะ
เมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนที่ชุดมันน่ารักน่ารักชุดแบบน่ารักน่ารัก ชุดน่ารักน่ารัก ไปค้นคว้ามา จากลานนางฟ้าบอ โบราณบอนอน
จากตลาดนัดนางฟ้า
คือ สร้อยคอหรืออะไรหมวกนิดนึงก็คือไม่ให้บินก็คือแบบต้องละเอียดทุกอย่าง
ต่างหู
ต่างหูอะไรก็ว่าไป
หมวกถุงเท้ารองเท้า
ขาว
ป๊าบ
เป๊ะ
ปีแห้ง FC ต้องยกเครดิตให้
อย่างแต่แบบว่า
เพลงแรกที่น้องดิวร้องเหมาะกับน้องดิวมากเลยค่ะ
อืม เหมาะจริงๆนะ
เนาะ ทำเพลงตายนี่มาให้นางนี่นะ
ด้วย production ด้วยแหละ
ตายเธอเป็นแน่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 
เป็นเพลงหนึ่ง จังหวะในติ๊กต็อก
เป็นเพลงแบบจะออกไปรุ่นได้รุ่นนะ ที่อยู่จะลองขึ้นอยู่เดียว พอที่อยู่น่าจะไปทางหุ่นแสดง
เพลงหนาวรักหนาวรักแบบ
ลายหวด
น่ารักน่ารัก ใสๆเนาะแบบว่า
แม่กินบ้าง
มันใส่ก๋วยเตี๋ยวมาโกบอยู่ใส่เธอ
ผมพอ
ตอนนี้กินหลายกว่ามือ
ถ้ามันอาจจะโม่อะ อะไรคืออะไรอยู่มุมปาก ใช่ไหม ใช่ โตเกียวมิวสิกเราเนี่ยเหมือนของเจนนี่เนี่ยล่าสุดที่เป็นงานรับเชิญอ่ะก็เสื้อผ้าก็โอเค FC ก็ชื่นชมว่า มันแบบไม่ได้โป๊เกินไปไม่ได้น่าเกลียดเกินไป คือห้องบต้องขายห้องบต้องขายห้องห่าวห้องมวนได้เขาเคี่ยวได้แต่เคี่ยวยังไงไม่ต้องโป๊ก็ได้คำว่าเคี่ยวไม่ต้องโป๊ก็ได้ เคี่ยวไม่ได้แปลว่าโป๊นะพี่น้องเนาะ เพราะเพลงเราก็จะเลือกเพลงแบบว่า ทั่วประเทศไทยฟังได้
เดี๋ยวก็จะมีแดนชายมาเสริมทัพไม่ใช่หรอ
อุ้ย ซิกแพคแน่นมาก
ผู้ใดไม่พี่น้องไม่พี่น้องเป็นแดนไซเป็นแดนไซกับสมัครมาได้ค่ะพี่น้อง สมัครมาได้นะคะ FC คนจะชื่นชอบเนาะ เป็นยั่วๆแบบนี้
มีแบบว่าพวกที่เป็นบีบอยพวกเท่ๆมา
เนาะ ฉีกกฎไปอีกแบบหนึ่ง
มีด้วย ฉีกแน่นอนโตเกียวเขาชอบฉีก เขาไม่เหมือนใครในโลก
ฉีกอะไร
บีบอยคือสัญญา
บอแมน
แรงมาก อุ้ยไม่ได้ยิน
บอแมนเด้อบอได้บอเด้อ
ใครพูด ลูกหลา
ปจก
สัญญา
ปจกหรือว่าพปร แต่ปกติเรามาแค่ทะเลหน้าเราจะเหนียวๆกันเนาะ
ใช่ไม่อยู่
แต่วันนี้หน้าเราไม่อยู่เลยอะ
กับมืออยู่ตัวนะไม่แซมลงไห่บอดาบสุดฤทธิ์
รอ เพราะปกติเรามาทะเลแล้วหน้าเราจะแบบเหี่ยวๆไหม
ใช่ แม่นครับพี่น้อง
เป็นยายุ่ยๆไหม
คือ FC หลายคนน่ะติดตามก็จะรู้ว่า ผมเป็นพรีเซนเตอร์บอด้าเนาะ บอด้าคืออะไร นะครับเป็นบอด้าสกินแคร์